บอกบ่จำ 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 <laughs> บ่จื่อ นิสัย เอาอยู่เลย บอกบ่จื่อบ่จำ อืม บักเจ้าชู้ใหญ่ บักเจ้าชู้ใหญ่ อืม นี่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  อย่าได้อีเขางับคอบ่ได้บักหมู บ่แม่นบักโดเดะ อุ๊ย มีน่ารักด้วย เดี๋ยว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  เฮ้ย ออกมา รถมาลูก รถมาลูก มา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  มารถมา หยุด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  หมู มานี่ มานี่ แม่เห็นหยังเนี่ย เอาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง เมื่อบักหมูเจอของแท้ค่ะ อุ้ยบักหมูเจอของแท้ละ นี่ มาพี่ <laughs> บักหมู <laughs> บักหมูเจอของแท้แล้ว แน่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 รายการ หมูมีเพื่อนแล้ว หมูมีเพื่อนแล้ว หมูเจอของแท้ เมื่อหมูเจอเนื้อคู่ ว้า <laughs> ดุมาก แหม หมูว่าจัดซะเนาะเนี่ย จัดซะเนาะเนี่ย ดูแล้วบ้านนี้มีสาว บ้านนี้มีลูกสาว บักโดกับบักหมูนี่ มาเห็นบ้านนี้มีสาว หึ หนีซ้ำ ไม่เธอจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ <laughs> เธอจะทิ้งลูกชายฉัน สุดหล่อฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ตัวเล็ก หนีซ้ำ เนี่ยค่ะ หมู เอาหนีซ้ำ นี่ล่ะ ไปเหอะ เขาบ่สนเฮาดอก ไอ้หมูหล่อกว่าปะลูกปะ เดี๋ยวแม่จะหาผู้สาว น่ารักน่ารักให้หมู หมูหล่อเกิน หมอหมูหล่อเกินที่จะมีแฟนบ้านๆปะลูกปะ ปะ เนาะ เนาะ เมื่อบักหมูเจอเนื้อคู่ค่ะ ไปแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้น้ำค่ะทีมรถตู้จะออกเดินทางเลยค่ะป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 ะเมื่อกี้สตาร์ทเครื่อง อ่าปะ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  ไปแล้วกลับ กลับบ้านเรา ไปเถอะกลับกลับกลับ หมูเจอเนื้อคู่จนได้ค่ะ มาแล้ว <laughs> ทั้งโดดทั้งดุกดิก ติดผู้หญิง ไป กลับ มา เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ มาปะกลับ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  เดี๋ยวมื้อนี้สิไปธุระก็คือ สิบ่ได้พาแล่นโดนนะเดี๋ยวจะหาข้าวหาปลาให้กิน หาข้าวหาน้ำหาอาหาร ไว้ให้ ให้เฝ้าบ้านล่ะ แม่ไปธุระ แบบมา ไปธุระให้พ่อเอก ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง คอมเมนต์เข้ามาค่ะ แสดงความคิดเห็นนะคะ มีเรื่องเล่าอีกอย่างต่างๆอยากแสดงความคิดเห็น ก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะ ปูนปู ปูแล้วขุดอิหยังอยู่พุ่น แล้วขุดทางนะคะ อากาศดีค่ะ เริ่มสิเซาหนาวแล้วเด้อพี่น้องเริ่มเข้าสู่ หน้าร้อนแล้วว้ายรถบัสรถบัสหลบรถก่อนลูก หลบรถอยู่ค่ะ ไป บ่ข้ามโฆษณา คือกำลังใจคนเฮ็ดช่อง ยูทูบ นะคะ โอ้ บักหมูบ่สน บ่ บ่หมูบ่มัก รูปร่างคือกัน <laughs> ร้ายกาจแรง บักหมูบ่สนใจรุ่นนั้น โอ้ กลับแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว ถึงบ้านละ มารถมาลูก อื้อหือ อิหยังอีก นี่บักหมูน่ะมักพี่นาง บักหมูมันมักดีดีแฮงเลยค่ะ
มามาดีดีมามาเร็วมารถมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย มุนเบิด
เร็วเร็ว
ช่องหมาหยอกกัน
ฮะเอาไปอุ้มไอ้นี้ขึ้นไปเอาเร็วดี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 ไม่เอาเอาเธอดึงขึ้นไปไม่เอานะเจ็บนะดีดี
เขายันหน้า <laughs> ดีดียันหน้า
เอาเลย นี่หอบเลยโคตรเลยพี่โตไปแล้วหนึ่งพัน พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ใจบ่ขาด
ไม่เล่นกันแล้วไม่เล่นกันแล้วไม่เล่นกันแล้วมาเร็วมาเร็ว
เออ เบิ่งลูกสาวเพิ่นเนี่ย
มาเร็วมา มานี่มา
<laughs> ดีดี เออ เบิ่งลูกสาวเพิ่นมอมแมมแฮง ไปไปไปปะวัน ปะวัน ปะวัน มาหน่อย
ดีดีเพิ่นอยาก
<coughs> เอ้ย ดูลูกสาวลุงเดีย เบิ่งลูกสาวลุงเดีย เอ้ยมานี่เบิ่ง ไอ้บักหมูกิน
น้อยไปพุ่นมึง
มานี่ มานี่ เศร้าหยอกกัน
ลุงดีบนนั้นเห็น
บ่ทันเห็นนี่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  <laughs>
โอ้ยบ่ย่านดุกดิกบ่ย่าน
ลุงดิกงงคือตัวอะไร ขอสำรวจก่อน
ตัวเมียนี่หว่าดุกดิกว่า
หยุดชะงักเลย หยุดชะงักเลย
ดุกดิกว่าตัวเมียตัวนี้ โอ้ยดุกดิกได้กินตัวเมียแล้ว
อื
แหมเพิ่นตัวใหญ่ก๊ว่าเขาเพิ่น
เอะ
มนิสัย
แหมเพิ่นได้โอกาสตัวใหญ่กว่าเขาแล้ว นอกนั้นน้อยกว่าเขาเหมือน กับหมอนี่เพิ่นใหญ่กว่าเขาแหมเพิ่นคมคมอ่า
ผู้ชายหรือผู้หญิงน่ะ
ผู้หญิง
สั่นดุกดิกมันสิบ่ย่าน
ลองเป็นผู้ชายบางทีมันกัดคอขาดแล้ววันนี้
ไม่เอาผู้หญิง ไม่เอาผู้หญิง จะไปส่งแม่มันบ่
ไม่ส่งเหรอ
เออไปส่งเด้อ เขามาเที่ยวเขามาเที่ยวค่ะ มาเที่ยว ดมเอียงขนาดนั้นมาไป <laughs> ปวดไป
สำรวจกันสิสำรวจแล้วโหด
ปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บกหมูเนี่ยเบิ่งตัวใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่กว่าตัวนี้ตัวเดียว
<laughs>
ไปอยู่ใกล้ตัวอื่นกับน้อยกว่าเขา
เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็ก อีหยังนี่อีหยังนี่บอกหมูว่าอีหยังนี่ ไผนี่ ผู้ใดนี่ มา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  มาลูกมา มาป้าพอละพอละ เอามาเก็บละ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะคะซอยเบิ่งโฆษณาให้น้ำ ทีมรถตู้จะออกเดินทางแล้วค่ะ บ่ข้ามโฆษณานะคะเบิ่งโฆษณาและขอบคุณที่ เอฟ ซี ที่ช่วยดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย รออ่านคอมเมนต์นะคะวันนี้ กลับมาก็ จะมีเวลาได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี จะย้อนตอบคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี อยู่จังหวัดใดอยู่หม่องใด ทำงานอยู่ไสก็ตาม ไปนั่งให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้กำลังใจทุกท่าน สู้ๆ นะคะ เราจะให้กำลังใจกันกันแบบนี้ ทุกๆวันนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามา เฟซบุ๊ก ป้านางลมๆแล้งๆนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ ลมๆแล้งๆนะคะ ก็ไม่มีไม้ยมกค่ะลมๆแล้งๆลมๆแล้งๆไม่มีไม้ยมกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ ได้แล้วค่ะ เก็บของขึ้นรถอยู่ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ